โหลสวัสดีครับวันนี้จะมาเรื้อนพวกปัญญาอ่อนกันนะครับ พวกเบียวทหารนะครับ กวาดคลิปยังวะ เออ เดี๋ยวถ้า อ๋อโอเคกวาดละ มาเรื้อนไอ้พวกเอ๋อนะครับวันนี้จะมาเรื้อนไอ้พวกเอ๋อนะครับพวกเบียวปัญญาอ่อนนะครับ ไอ้พวกแบบพวกเบียวทหารนะครับ เนี่ยพวกพวกเบียวตำรวจนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์กาดยิงประชาชน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยแสบหูแสบหู มันเรียนนะเหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย พวกเอ๋อนะไอสัตว์ แหวบแม่งไงนี่สัตว์ไม่มีใครเจอกู อุ้ยเหี้ยนี่แม่งแม่งเห็นกู แม่งโง่แม่งไม่มองไอสัตว์เอ้ยแม่งมาแม่งมาเหี้ยเอ้ยสัตว์มา มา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  มาไอสัตว์มา มามา มา มาเหี้ยมา มาไอสัตว์เหี้ยเอ๋อมา มาไอควายยิงกูไม่โดนหรอกโง่ สัตว์ไป ปุ๊บ โดนลงทับ ไม่สัตว์ โดดเขาลงทำอะ เอ้ยเหี้ย สัตว์ลังพวกแม่งนี่หว่า เหี้ยแม่งเห็นได้ไงวะ สัตว์นี่นะแบบนี้นะ เหี้ย เฮ้ยอะไรอะ เข้ากลุ่มก่อนนะคะโอเคกูเข้าอะ <coughs> เหี้ยเป็นเหี้ยเนี่ย ยืนปิดตูดขี้แตกเหี้ย สัตว์ไอ้เบียวไอ้โง่ คำพูดคำจาเฮ้ย สัตว์ตำรวจด่าประชาชน พิมพ์ก่อนตำรวจด่าประชาชน เอ้ย ตำรวจ เออกูนึกว่ากูพิมพ์ผิด ด่าประชาชน นี่พิมพ์ไปตำรวจด่าประชาชน อ้าวเหี้ยตำรวจหาย สัตว์ตำรวจด่าประชาชน เออ ก็ตำรวจมีความอดทนไงอดทนรอเข้าใจ โอเค งับ พิมพ์ไปแม่งเองงับ งับอืมกูงับไป สัตว์เหี้ยนิ้วตีนกู โดนเส้นแดงตาย ไม่คิด เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่พื้น สัตว์ ไม่คิด เหี้ยเนี่ยสี่เหลี่ยม สัตว์พวกเบียวเหี้ยพวกอินดี้พวกอินเกม มองเหี้ย ไปยอดหน้าให้เออสัตว์เออกูรู้มึงชอบเออ เหี้ยมึงอย่าเออไปกระตีนมา ควายเหี้ย สัตว์มึงหัวอยู่เลย เหี้ยมึงอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อให้กูยืนนะอย่างนี้เลยอะอย่างนี้เลยอะ พอพอแล้ว พอวอย สัตว์ด่ากูกูพิมพ์ต่อแม่งเลยงับ นี่กูพิมพ์งับต่อแม่งเลย สัตว์มาดิ มาเหี้ยมา อ้าวอ้าวเป็นไรมึงเป็นไรมึง กินเกมมากแปะไอสัตว์ อ๋อเป็นเหี้ยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อกูกดผิดกดผิด อินเกมมากแปะสัตว์ โดนตามเหี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้ไปแล้ว เชือกโชว์กูแตกเป็นเลโก้เลย สัตว์จลาจลกี่บาทวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูมาก่อจลาจลคลิปหน้านะครับทุกคน ใครอยากให้กูก่อจลาจลนะ มึงกดไลค์ให้กูด้วยเออเดี๋ยวคลิปคลิปนี้กูเลื่อนพออะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเลื่อนส่งท้ายเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวกูมาเพื่อน เอ้ยเฮียเลยเนี่ย สัตว์แอดตำรวจตำรวจไทยโตเฮียเอ้ากูกดอะไรเนี่ย โอ้ยสัตว์เอ้ย นี่ไปก่อนนะครับผมทุกคนเจอกันนะครับว้า